สิบบ้านที่ปล้นยากที่สุด อันนี้ผมจะรวมทั้งอพาร์ตเมนต์ทั้งบ้านบ้านทุกหลังเลยนะในเกมนี้ ทั้งบ้านหลังใหญ่หลังอะไรหลังพรีเมียมไม่พรีเมียม แต่ผมเคยทำคลิปนั้นไปแล้วนะ คลิปนั้นน่าจะมีแต่บ้านทั่วไปใช่ไหมคลิปนี้ผมจะเอามารวมกันหมดเลย ถ้าใครมีบ้านหลังไหนที่ปล้นที่คิดว่าปล้นยากก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะ โอเคก่อนจะไปดูฝากกดไลค์หน่อยได้ไหมท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคน วันนี้เราจะมาดูหลังแรกกันเลย อันนี้ผมจะจัดอันดับตั้งแต่อันดับสิบไปจนถึงอันดับที่หนึ่งนะท่านผู้ชมก็คือประมาณนั้นเออคลิปนั้นผมทำแต่สิบบ้านปล้นยากไงผมไม่ได้จัดอันดับ อ่ะหลังอันดับที่สิบนะท่านผู้ชมนี่ผมยกให้บ้านผมเรียกว่าบ้านลังมดลังผึ้งอะไรแล้วกันที่มันจะเป็นบ้านเอียงๆนะท่านผู้ชม ซึ่งบ้านหลังนี้จุดเด่นมันจะคือแบบมันมันจะเอียงใช่ไหมมันจะไม่เหมือนเพื่อนมันจะไม่เหมือนชาวบ้านนะอันนี้ผมจะพูดรีวิวไปด้วยแล้วก็การปล้นไปด้วยการปล้นบ้านหลังนี้มันปล้นยากยังไงท่านผู้ชม อันดับแรกนะเราต้องผ่านประตูตรงนี้ขึ้นไปเว้ยแล้วเราก็จะ ขึ้นมาแบบนี้ในบ้านก็จะเอียงๆแบบนี้เห็นไหมแล้วก็จะขึ้นมามันก็จะเอียงขึ้นมาเอียงหมดเลยนะขึ้นมาประมาณผ่านประมาณสี่ถึงห้าหกห้องนี่แหละ แล้วเราก็จะมาเจอกับชั้นสุดท้ายซึ่งมันเป็นห้องน้ำตู้เซฟมันจะอยู่ใน ในห้องน้ำนะท่านผู้ชมใช่ไหมนี่อยู่จุดสูงสุดเลยแต่ก็คือการปล้นบ้านหลังนี้มันปล้นยากนะตู้เซฟมันก็ไม่ได้ปล้นยากหรอกท่านผู้ชมมันแค่แบบมันขึ้นมายากเว้ยแต่ถ้าเราขึ้นทางเข้าบ้านมาไม่ได้นะเว้ยเราต้องเอาบันไดต่อกันซึ่งมันก็ใช้เวลานาน นี่ดูดีกว่าจะต่อก็จะขึ้นมาเรื่อยๆไต่ขึ้นมาแบบนี้เออแล้วก็ค่อยๆวิ่งขึ้นมาอันนี้ก็ถือว่า เป็นบ้านที่ปล้นยากเพราะมันเพราะมันเข้ายากนะเออถ้าเกิดว่าเราเข้าแบบอ้าวไปลบบ้านทำไมวะ แปลว่าถ้าเกิดว่าเราเข้าทางประตูไม่ได้อะไรประมาณนั้นมันก็จะทำให้การปล้นยากเพราะว่าตู้เซฟมันอยู่โคตรสูงเลยนะเว้ยสูงมากๆเลยอะเออเห็นไหมโอ้โหกี่ชั้นกี่ห้องมันกว่าจะถึงตู้เซฟถือว่าเป็นบ้านที่ปล้นยากนะแต่คนที่เติมเขาผมไม่ค่อยเห็น spawn บ้านหลังนี้นะแต่ผมว่าบ้านเนี่ยหลังนี้มันแปลกดีนะเป็นจุดดึงดูดความสนใจถ้าใครอยากมีเพื่อนมาเล่นด้วยประมาณนั้นถ้าใครไม่มีเพื่อนเล่นคนเดียวก็ได้ <laughs> อันนี้ผมแค่พูดในกรณีที่แบบอยากมีเพื่อนเออมีบ้านเด่นๆให้เพื่อนดูเออแต่ถ้าบ้านปกติบ้านไม่เติมก็เด่นๆก็มีนะหลายหลังอยู่เออก็แบบของเติมมันก็ไม่ได้แพ้ของฟรีหรอกก็สูสีกันนะปล้นยากอันดับที่สิบนะท่านผู้ชมต่อมาปล้นยากอันดับที่เก้านะท่านผู้ชมผมยกให้บ้านอ้าวอยู่ไหนวะยกให้บ้านหลังนี้แล้วกันอันดับที่เก้าแต่หลังนี้รู้สึกว่ามันจะยากกว่าหลังที่แล้วก็คือมันมันน่าจะอยู่อันดับต้นๆนะแต่ผมเอามาไว้อันดับที่เก้าเว้ยเพราะอะไรเพราะมันก็ปล้นยาก <laughs> ที่จริงอะผมอยากเอาไว้ประมาณอันดับที่สี่ที่สามนะท่านผู้ชมผมว่ามันก็ยังไม่สุดเว้ยใช่ไหม นี่เรายังมีโอกาสได้ขึ้นบันไดอะไรมาใช่ไหมเออแล้วก็มาเจอกับตู้เซฟ นี่มาเปิดตู้เซฟแต่ผมว่านะ ยังไงมันน่าจะอยู่อันดับต้นๆเว้ยแต่ผมเอามาใส่อันดับที่เก้าอันนี้ต้องขออภัยด้วยนะเพราะว่าแบบถ้าเกิดว่าเราเขาล็อกเจ้าของบ้านล็อกบ้านไว้แบบเนี้ยเราจะขึ้นไปยากนะเว้ยถ้าเราไม่เอาบันไดต่อขึ้นไปเรื่อยๆถ้าเราเอาบันไดต่อขึ้นไปเจ้าของบ้านเขาก็เห็นเราอยู่ดีเว้ยเพราะว่ามันมันมันใสหมดเลยนะนอกจากเจ้าของบ้านจะไม่อยู่เนี่ยเราจะแอบเอาบันไดต่อต่อขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงตู้เซฟแต่มันก็ยังเป็นบ้านที่ปล้นยากอยู่ดีใครจะขับคอปเตอร์มาลงตรงหลังคาก็น่าจะเข้าง่ายกว่าหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน บ้านหลังต่อมานะท่านผู้ชมบ้านหลังนี้แทบจะไม่มีสิทธิ์ปล้นได้เลยนะถ้าเจ้าของบ้านล็อกบ้านไว้ก็คือบ้านเรือดำน้ำผมก็เคยพูดไปหลายรอบแล้วบ้านหลังนี้มันปล้นโคตรยากแต่แต่ผมงงนะผมจัดอันดับผมรู้สึกว่าอันดับต้นๆมันจะเริ่มปล้นง่ายมันจะเริ่มปล้นง่ายขึ้นเรื่อยๆนะท่านผู้ชมลองจากเรือดำน้ำถ้าเรากดล็อกบ้านเดี๋ยวสมมติว่าเราจะเข้าบ้านหลังนี้เราเข้าทางอื่นไม่ได้เลยนะเว้ย เดี๋ยวผมลองเอาแบบ เอากดเอาเครื่องอะไรมา ถุงนอนเข้าไปได้ปะ ถุงนอนวางไม่ได้เวรกรรม อ้าวเวรกรรมเอาถุงนอนผมมันวางไม่ได้เหรอทำไมผมวางถุงนอนไม่ได้เนี่ยที่วางตรงนี้ได้ วางในน้ำไม่ได้ สวยละ แสดงว่าเข้าบ้านหลังนี้หมดสิทธิ์ โอ้โหเข้าไม่ได้เว้ยกดปลดล็อกกุญแจขึ้นตู้เซฟอยู่นี่นะท่านผู้ชมลงมาแล้วก็ลงไปอีกแบบไม่มีสิทธิ์จะปล้นได้เลยอ่ะปล้นยากมาก ถ้าแบบเจ้าของบ้านไม่เปิดบ้านไปอ่ะ เนี่ยนายจะเข้ามาหาหลงทงหลงทางอีกนี่ ตู้เซฟมันจะอยู่กล่องส้มๆนี่นะอยู่ตรงแบบมีกล่องส้มๆแล้วเราก็ลงมาตรงนี้ มันก็จะยุบลงไปแล้วเราก็จะเจอกับตู้เซฟ ถือว่าเป็นบ้านที่แบบปล้นยากมากเลยผมลองมาดูมุมมองนี้มันอยู่หน้าตายังไงวะ อ๋อข้างใต้มันจะเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้ โอ้โหนี่ไงอยู่ล็อกอยู่บล็อกตรงนี้เลยท่านผู้ชมตู้เซฟใช่ไหม นี่ใช่ใช่ใช่เออโอ้โห แล้วดูแบบ ปล้นยากบอกเลย หรือว่าใครอยากปล้นบ้านหลังนี้ก็ทำใจแล้วกันนะถ้าเจ้าของบ้านเขาล็อกบ้านก็คือหมดสิทธิ์เลยประมาณนั้นนะพวกแก บ้านต่อมานะท่านผู้ชมบ้านหลังนี้ก็ถือว่าเป็นบ้านที่ต้องผ่านประตูหลาย ประตูแล้วก็เป็นบ้านที่หน้าตาค่อนข้างแปลกนะตู้เซฟใหญ่ที่สุดแล้วตั้งแต่มี Brookhaven มาตู้เซฟใหญ่กว่าธนาคารนะท่านผู้ชมนี่ผมขอโม้ไปก่อนเว้ยอันนี้ในความคิดส่วนตัวนะผมว่ามันใหญ่กว่าตู้เซฟธนาคารซึ่งบ้านหลังนี้โอ้โหเราต้องเข้าประตูทางนี้มาก่อนแล้วก็ มันจะมีความลับอย่างหนึ่งเว้ยก็คือเป็นไม้ถูพื้นเว้ยเพื่อเปิดประตูตรงนี้หลายๆคนน่าจะรู้แล้วแหละ แล้วก็ลงมาเนี่ย ลงมาเรื่อยๆลงมาเรื่อยๆมันจะเป็นฐานลับของโจรใต้ดินนะนี่เป็นตู้เซฟที่โคตรใหญ่เลยตู้เซฟไม่ใหญ่เท่าธนาคารนี่หว่า แต่ผมโม้ซะเยอะเลยผมก็จำหน้าตามันไม่ได้เออแล้วก็จะมายืมเงินได้เลย ถือว่าเป็นตู้เซฟที่โคตรใหญ่เลยนะผมไม่เคยเห็นตอนระเบิดมัน หน้าตายังไงวะถ้าถ้ามันแตกเงี้ย โอ้โหมันจะเป็นแบบนี้เลยเออว่ะในไฟโดนไฟไฟลุกไหมไม่ลุกนะ ถือว่าเป็นตู้เซฟที่แบบปล้นยากอยู่นะท่านผู้ชมเพราะว่ามันลงมาหลายขั้นตอนไง ถ้าแบบใครหลงทางเงี้ยไม่รู้ทางเข้าตรงเนี้ยผมไม่แน่ใจว่าใช้ถุงนอนแล้วมันจะเข้าได้ไหมวะ ไม่ได้นะถุงถุงถุงนอนทะลุประตูน่าจะได้นะแต่ถ้าถุงนอนทะลุนี่น่าจะไม่ได้แต่จะทะลุทำไมวะ ทั้งทั้งที่เรากดตรงนี้แต่ผมไม่รู้ว่าคนแปลกหน้าจะมากดตรงนี้ได้หรือเปล่า ถ้าแบบยังไม่ได้รูมเมทอะไรกันไงเออไม่รู้ว่ากดตรงนี้ได้หรือเปล่าแต่ก็ถือว่าเป็นบ้านที่ปล้นยากแหละท่านผู้ชม ทำไมมันง่ายกว่าหลังที่แล้ววะผมบอกเลยเรือดำน้ำเรือดำน้ำหมดสิทธิ์เลยนะแต่อันนี้มันยังมีสิทธิ์อยู่เว้ย เออวะ หลังต่อมานะท่านผู้ชมบ้านหลังนี้ท่านผู้ชมก็อาจจะว่าโอ้โหพี่มันปล้นง่ายมากเลยพี่โหพี่นี่หลังเนี้ยเป็นบ้านต้นไม้นะท่านผู้ชมซึ่งเดี๋ยวผมขอเล่นมุมมองนี้แล้วกันเป็นบ้านที่แบบโคตรสูงนะหลังหนึ่งในแมปเลยแล้วก็เป็นบ้านต้นไม้แหละมีทางขึ้นทางเดียวทางเดียวเท่านั้นคล้ายๆอารมณ์แบบเหมือนบ้านกระจก อันนี้เป็นหลอดนะถ้าเกิดว่าเรา แบบไม่มีทางขึ้นเนี่ยจะไปทางไหนวะ แต่มันปล้นยากอย่างหนึ่งนะท่านผู้ชมถ้าแบบเจ้าของเขาเห็นเว้ยเจ้าของบ้านส่วนมากเล่นบ้านต้นไม้ไม่ค่อยอยู่ข้างบนกันหรอกแต่แต่แต่ก็อาจจะอยู่นะโอ้พี่ผมก็อยู่ข้างบนดิพี่ผมชอบความสูง เออใช่อยู่แต่บางคนแบบผมไม่ค่อยเห็นบางคนก็เอามาเปิดโรงเรียนใช่ไหมเอาตรงนี้เป็นโรงเรียนเป็นร้านค้าบางคนก็ไม่ค่อยอยู่ข้างบนกัน ถ้าเกิดว่าเราผ่านอันนี้ได้ก่อนจะโดนแบนนี่เราก็สามารถปล้นได้อย่างง่ายดายเลยเพราะว่าบ้านหลังนี้ตู้เซฟมันไม่ได้ปล้นยากอะไรเออถ้าทำทำไมมันง่ายกว่าเรือดำน้ำวะเราก็ขึ้นมาเนี่ยปั๊บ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 แล้วเราก็จะเจอกับตู้เซฟตรงข้างๆที่นอน เออมันก็ปล้นง่ายอยู่นี่หว่าแค่ทางเข้ามันมันมันน้อยนะ แต่โอกาสปล้นก็ห้าสิบห้าสิบอะถ้าถ้าไม่โดนแบนก่อนแหละแต่ส่วนมาก โอ้โหมือเร็วๆนี่ขึ้นไปแป๊บเดียวนี่เจ้าของบ้านน่าจะกดแบนไม่ทันหรือว่าเป็นบ้านที่ปล้นยากนะกว่าบ้านปกติทั่วไปใช่ไหมใช่ไหมแต่หลังนี้ผมพูดไปเยอะเลยก็จะประมาณนั้นแหละทางขึ้นทางเดียวหลังต่อมานะท่านผู้ชมก็คือ อ๋อมันไม่ได้อยู่ตรงนี้เวนกรรมเป็นบ้านเจ็ดเก้าเก้า Robux Estate Unlock เป็นบ้านอันไหนวะเป็นบ้านฐานยักษ์นะ ถ้าใครมี game pass ใน spawn มาบอกเลยบ้านหลังนี้ปล้นปล้นยากมากมันปล้นยากยังไงก็คือทางเข้าก็แบบโอ้โหมันต้องผ่านหลายหลายอย่างเว้ยแต่ถ้าถ้าเข้าได้มันก็ปล้นได้นะแต่มันจะมีสูตรในการเข้าไปในตู้เซฟนะเว้ยซึ่งเจ้าของบ้านบางคนอาจจะยังไม่รู้นะแต่ผมก็รู้แหละอันนี้ผมก็ได้หาความลับกับ เอฟ ซี แต่ก่อนเออก็ประมาณนั้นแหละบ้านหลังนี้เปิดประตูตรงนี้เข้าไปก่อนโอ้โหอันดับแรกอันดับต่อมาเราก็ต้องเดินลากขาเข้าไปตรงนี้ให้ได้ ดูดิเดินยาวมากนะผู้ชมแล้วเราก็ต้องผ่านประตูนี้อีก แล้วก็ต้องขึ้นบันไดไปอีก ขึ้นบันไดไม่พอเราก็ต้องมานั่งโต๊ะนี่อีก เนี่ยเราต้องมานั่งเก้าอี้นี่ก่อนท่านผู้ชมผมไม่รู้ว่าสูตรไหนนะ แล้วเราก็จะมาเหยียบตรงกลางตรงนี้ นะแล้วมันก็จะวามาตู้เซฟผมไม่รู้ว่าหลักการไหนเว้ยแต่ผมไม่รู้ว่าตู้เซฟมันเป็นส่วนประกอบไหนของบ้านวะเออมันอยู่ห้องไหนวะ แล้วห้องอะไรมีบันดงบันไดผมไม่รู้นะมันมาทะลุอะไรได้ไงวะ ผมไม่รู้ว่าหลักการไหนนะแล้วก็จะเจอกับตู้เซฟ ถือว่าเป็นบ้านที่ปล้นยากหลังหนึ่งเลยนะถ้าแบบไม่รู้สูตรเงี้ยก็แบบคือน่าจะหมดสิทธิ์การปล้นเลยประมาณนั้นอารมณ์แบบบ้านหลังบังเกอร์ที่มันนั่งส้วมแล้วก็ปล้นนะหรือเปล่าอารมณ์แบบบ้านบังเกอร์ที่มันนั่งส้วมปล้นเออเออใช่เออพูดถึงก็เอาหลังต่อมาแล้วกันเป็นบ้านบังเกอร์แต่บอกเลยหลังสุดท้ายนี่โคตรยากแต่มันก็มีโอกาสเข้าอยู่ บ้านต่อมาหลังนี้แล้วกันท่านผู้ชมผมขอแก้มือนะที่แรกผมก็ไม่ได้เอาไม่ได้ไม่ได้ทำมาใน list ผมหรอก list แบบจะเอามาเป็นบ้านที่ปล้นยากอันนี้ผมขอนอกประเด็นแล้วกันถือว่าจัดอันดับไปด้วย บ้านหลังนี้เขาบอกว่ามันนั่งส้วมใช่ไหมสักประมาณสี่ห้าวิใช่ไหมมันจะแบบมันจะมันจะมาตรงเนี้ยแล้วมันก็จะทะลุแต่ทำไมผมไม่ทะลุวะ เนี่ยนั่งส้วมแบบไหนวะผมเคยอัดคลิปลงไปแล้วตอนนั้นมันแบบทำไมมันไม่ได้วะมาใหม่ดิ เนี่ยมันไม่เข้าอีกแล้วถือว่าปล้นยากไหมเนี่ยท่านผู้ชมมันบั๊กเหรอ รู้นั่งส้วมแล้วเนี่ยตู้เซฟมันอยู่เนี่ยผมเป็นไรกับบ้านหลังนี้ผมปล้นไม่ได้อีกแล้วนี่ไงถือว่าบั๊กปะกดชักโครกก็ไม่ได้แต่ก่อนผมเข้าได้นะแต่ทำไมทุกวันนี้ผมเข้าตรงนี้ไม่ได้วะใครรู้บอกผมทีท่านผู้ชมผมไม่มีสูตรแล้ววะถือว่าเป็นบ้านที่ปล้นยากหรือเปล่ามันบั๊กหรือเปล่านี่ผมก็ไม่รู้นะถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์บอกผมหน่อยนะผมไม่รู้จริงๆนะบ้านหลังนี้มันปล้นยากหรือปล้นไม่ได้วะ ต่อมาผมจะพาว้ามาจุดที่หกนะท่านผู้ชมก็คือตรงนี้ไปมันจะเป็นร้านจักรยานอันไหนวะอันนี้ป่ะ <laughs> ลืมลืมบทแล้วโอ้ my god ปล้นยากยังไงวะพี่บ้านหลังนี้เออผมก็ไม่รู้เหมือนกันเข้ามา ถ้าเราไม่โดนแบนก่อนมาถึงตรงนี้นี่ท่านผู้ชมเราต้องอ้อมนะเว้ย แล้วก็อ้อมมาแล้วก็ตรงไปอีก ไม่ใช่ห้องนี้นะนี่ห้องนี้ห้องที่เป็นสเก็ตบอร์ดรูปสเก็ตบอร์ด เนี่ยเอ้ยตู้เซฟมันอยู่ตรงไหนอ่าบางคนไม่รู้ไงนี่อาจจะเสียเวลาเอาถุงนอนมาวางที่จริงมันเดินทะลุเข้ามาได้เลยแบบนี้ ก็ถือว่าตู้เซฟอยู่โคตรลึกเลยนะ อยู่มุมสุดเลยอะท่านผู้ชม ที่ผมยกตัวอย่างอันนี้มาก็คือขาออกถ้าเราเล่นแบบไม่ warp เราเราจะออกยังไง <laughs> นี่อันนี้คือปัญหาเออเนี่ยฮะก็ออกได้ละบางทีมันจะออกไม่ได้ไม่รู้ผมเป็นไร ถือว่ามันมันปล้นยากแบบ มันมีโอกาสโดนแบนสูงไงเพราะว่าคนส่วนมากเขาเปิดร้านอันนี้เขาจะมาขายของอะไรใช่ไหมล่ะ โอกาสที่เราจะเข้ามันก็ยาก เดี๋ยวคนคอมเมนต์บอก พี่ผมก็เข้าทางนี้ไงพี่ผมต่อถุงนอนเข้านี่เลยเออนี่ก็ได้นะนี่เราโดดจากตรงเนี้ย โดดจากตรงเนี้ยแล้วก็ใส่ถุงนอนลงมาแล้วก็เข้าห้องไปเลยอะไรก็ว่ากันไปนี่เข้าไปนี่ไปเลยนี่ก็จะเจอกับตู้เซฟ ก็ว่ากันไปเออ แบบอันนี้ผมหมายถึงแบบปล้นในข้างหน้าไงไม่ได้แบบขยายความแบบ ปล้นแบบ เข้าทางอื่นไงเออแต่ถ้าใครจะเข้าทางอื่นมันก็กลายเป็นบ้านที่ปล้นง่ายหมดแหละ แต่ยังไงก็ยกเว้นเรือดำน้ำอยู่ดีป่ะพวกแกเรือดำน้ำยังไงก็น่าจะปล้นยากที่สุดหรือเปล่า อันนี้ผมจัดอันดับแบบไหนวะเนี่ยต่อมาก็อยู่ที่เดิมนะท่านผู้ชมก็คือแล้วผมจะเดินหนีไปทำไมวะเมื่อกี้เป็นห้องดนตรีนะท่านผู้ชมน่าจะเป็นอพาร์ตเมนต์ล่าสุดที่อัปเดตมาใช่ไหมแล้วก็ไม่มีอีกเลย <laughs> ห้องดนตรีมันปล้นยากยังไงพี่ผมก็ปล้นอยู่ นี่เราต้องมานี่ห้ามใช้ถุงนอน เนี่ยถ้าห้ามใช้ถุงนอนท่านผู้ชมหาที่กดดูนะ <laughs> มันเข้าได้ไหม ยังไงมันก็ต้องใช้ถุงนอนแต่ก่อนทำไมมันกดได้วะถ้าใครรู้ก็บอกผมดีนี่เราต้องสอดเข้ามาเนี่ยหรือมันต้องสอดอย่างนี้มาสอดถุงนอนแล้วก็มาเจอกับตู้เซฟงี้เหรอ เนี่ยปุ่มกดมันจะอยู่บนประมาณเนี้ย เนี่ยถ้าเราออกมาข้างนอกทำไมมันกดไม่ได้วะเนี่ยผมงงมากเลยนะ หรือเราต้องเข้าแต่แบบนี้เหรอ แล้วก็มาเจอกับตู้เซฟ นี่เหรอหรือยังไงผมงงมากนะแต่ขาออกกดได้ไปถือว่าเป็นบ้านที่ปล้นยากไหมวะ อพาร์ตเมนต์ หอเช่าหอพักห้องดนตรี มันมันก็ไม่ได้ผ่านหลายห้องแหละ แต่ผมรู้สึกว่ายิ่งอันดับที่หนึ่งมันมันยิ่งยากเว้ยมันยิ่งง่ายพูดผิดแต่หลังสุดท้ายบอกเลยที่เด็ด ลบทิ้งกันบอกเลยบ้านหลังนี้อ้าวเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมั่วไปละบ้านหลังนี้เป็นบ้านที่หลายๆคนตึงตราตึงใจบางคนก็จำสถานที่ตู้เซฟไม่ได้เป็นบ้านหลังนี้นี่เองท่านผู้ชมเป็นบ้านแฮกเกอร์เว้ย ซึ่งมันมีฐานใต้ดินใช่ไหม ซึ่งมันใช้เวลาการเข้าตู้เซฟนี่ถ้าแบบบางคนไม่รู้นะท่านผู้ชมผมจะบอกทางลัดเว้ยมันอยู่ตรงนี้เว้ยใช่ปะวะ อยู่ตรงไหนสักที่หนึ่งมันไปไหนแล้วจะมีที่ลับที่หนึ่งอะท่านผู้ชมที่เราสามารถลงไปได้เว้ยแต่ผมรู้สึกว่าตรงนี้ทำไมเขาทำใหม่มันจะลงตรงนี้นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้นี่ นี่นี่ นี่นี่เดินเข้ามาแล้วก็ลงไป แต่แบบถ้าเราใช้ถุงนอนสอดลงไปนี้ก็ไม่รู้ว่าได้หรือเปล่านี่มันต้องลงลิฟต์ลงมาอีกโอ้โหโคตรเยอะลึกอะ แล้วก็เข้ามาอีกแล้วต้องมาเจอกับอุโมงค์ทางเข้าอะไรหลายๆอย่างอีกนี่ดูดิ ผมจะมาหาตู้เซฟเจอนะเว้ย ไหนวิ่งไปวิ่งมามันทะลุกันเว้ย ก็ซั่วไปหมดเลยนะท่านผู้ชมแบบ ตู้เซฟอยู่ไหนอะ ดูดิถ้าเรามาวิ่งแบบเนี้ยแล้วมันจะเจอตู้เซฟไหมอะไม่เจออะไรเลยนะ เนี่ยก็มาทะลุห้องเนี่ย แต่ผมเท่าที่ผมจำได้ผมว่าตู้เซฟมันน่าจะอยู่ประมาณแถวๆนี้หรือเปล่าตรงเนี้ย ใช่ปะวะหรือตรง ตู้น้ำอัดลมวะเนี่ยปัญหาก็คือลืมเลยหรืออยู่ตรง ไมโครเวฟ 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 ตรงมานี่เอาถุงนอนสอดตรงนี้หรือเปล่านี่เอาถุงนอนสอดแล้วมันก็จะเจอกับ ห้องอีกห้องหนึ่งนี่แล้วเราก็ตรงมาตรงมาแบบนี้ก็จะเจอกับตู้เซฟ ผู้ชมจำทางได้เลยบ่เอาใหม่แล้วกันอ่ะเข้ามาในห้องแล้วนะเห็นไมโครเวฟป่ะโดดเข้าไป ตรงเข้าไปแล้วก็ไปตามทางที่เห็นก่อน ไปตามทางที่เห็นปั๊บไปสุดกำแพงตรงเนี้ยแบบเนี้ยแล้วก็ใช้ถุงนอน สอด ปั๊บแล้วนอน มันจะบักสักแป๊บหนึ่งถ้าใครสอดลึกกว่ามันก็จะไม่ไม่บัก ไปทางเนี้ย เนี่ยไปทางไหนทางหนึ่งก็ได้ เนี่ยถ้าถ้ามันไม่ถูกก็ไม่ถูก <laughs> หาทางไปที่มันถูกแล้วเราก็จะเจอกับตู้เซฟเห็นไหม เออประมาณนี้ก็ถือว่าตู้เซฟหายากเหมือนกันนะถ้าใครแบบไม่เซียนนะผมก็ไม่เซียนเหมือนกันใช่ไหมผมยังลืมเลยเออก็จะประมาณนี้ท่านผู้ชมสำหรับสิบหลังหรือเปล่าถึงปะวะก็ถ้าใครชอบหลังไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้นะถ้าใครบอกว่าบ้านอะไรปล้นง่ายปล้นยากก็คอมเมนต์บอกผมดีเกมมาประมาณนี้ มาท่านผู้ชมวันนี้ก็ขอจบคลิปไปตรงนี้นะถ้าใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมมาคลิปแล้วก็ผมบ๊ายบายจัดไปสำหรับบ้านที่ปล้นยากแต่รู้สึกว่าที่ที่ที่ไม่มีสิทธิ์ปล้นได้เลยก็คือน่าจะเรือดำน้ำอันเดียวถ้าล็อกถ้าโดนล็อกนี่ก็จบเลยเฮเลยประมาณนั้นโอเคไปแล้วครับผมบ๊ายบาย